มาต่อกันใน EP ที่ 2 นะกับ Minecraft Survival เอ้ยไม่ EP ที่ 2 เลย EP ที่ 4 EP หรือ EP ที่ 5 นะฮะ ก็นะฮะหลังจากนั้นก็ได้เริ่มสร้างใหม่เลยนะ เพราะว่าแมปมันหายนะครับ ก็ sorry กันด้วยนะ sorry นะก็โอเค วันนี้เราจะมาสร้างอะไรกันดี เราจะมาสร้างบ้านต่อเลยนะฮะ เพราะว่าบ้านเรายังสร้างไม่เสร็จเลยนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ เราจะหันข้างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ สวยไหม สวยสวย มันเป็นรูระบายอากาศประมาณนี้นะฮะ นะสร้างบ้านเลยนะ ช่วงนี้มีแต่สร้างบ้านอย่างเดียวนะ กับฟาร์มไม้นะ สองอย่างนั่นแหละ EP แรกผมจำได้นี่หว่าว่าผมมีเคยมีเสกด้วยใช่ไหม เออ EP ที่ 3 อ่ะ เคยมีเสกใช่ไหมจำได้จำได้ แต่ว่า EP ที่ 4 ขึ้นไปนี่ผมจะไม่เสกแล้วนะนี่ผมพูดจริง เพราะว่ายังไงก็มันก็จะเอาไปจนจบเนอะจนฆ่า Ender Dragon ได้นะ แต่ผมจะไม่รีบแล้วกันเนาะ จะไม่ค่อยรีบร้อนเท่าไหร่นะมานี่ มานี่ สวยเนี่ย สวยอยู่ สวยสวยสวย EP แล้วบ้านผมไม่สร้างอย่างนี้ใช่ไหมบ้านสร้างอีกแบบหนึ่ง แต่แบบนี้มันสวยกว่านะฮะ ก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า แล้วมันมองเห็นข้างนอกด้วยไง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวปักไฟแปมแปมแปมนะ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวไฟเราค่อยมาทำเพิ่มนะฮะ โอเค พอดีเป๊ะเลยนะฮะ ใกล้จะมืดแล้วนะครับ ไหนลองดูหน่อยซิโอ้ใช้ได้ใช้ได้ จากนั้นก็จะทำยังไงต่อดี หลับ นอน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  no bush นอนได้แล้วเพื่อนเดี๋ยวนะ เราจะสร้างอะไรต่อดี สร้างบ้านนี่สร้างบ้านต่อ เดี๋ยวไม้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยสร้างสูงกว่าเดิมอีกนะ เดี๋ยวรอฟุตเทจ โอ้จริงๆแล้วตรงนี้ผมจะทำเป็นระเบียงแล้วเนี่ย ช่างมันนะ ก็มันจบๆก็ปล่อยมันจบๆไปนะครับทำแล้วก็ปล่อยมันจบไป ผมว่าเรามีทางแก้นะ นะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 2 3 1 2 3โอ้โหได้ฟาร์มมาอีกแล้วครับณจุดๆนี้ นอนก่อนนอนก่อน โอเค เดี๋ยวไปฟาร์มไม้ตรงเกาะนู้นเลยแล้วกันนะฮะ เกาะนี้รู้สึกว่ามันจะ โดนผมไถไปเกือบจะหมดป่าแล้วนะฮะ มาตรงนี้แล้วกันนะฮะ ขยับไม้นิดหน่อยนะฮะ ไม่มีอะไรหรอก โอเค มาแล้วนะ เอ๊ะเมื่อกี้ผมเจอแกะไม่ใช่เหรอ ไม่มีมั้ง คงจะตาฝาดไปเองนะครับ ตอนนี้ บ่ายสองสิบเอ็ด นาทีนะฮะ มาเจอหน่อยความเร็วเหนือแสงนะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน มา โอเค มาต่ออีกครั้งหนึ่งนะ พอดีเมื่อกี้มีคนเอาข้าวมาส่งนะ ก็โอเค thank you เดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้ฝั่งนู้นแล้วกัน เราขี้เกียจไปไกลแล้วนะ 44พอ ไม่เยอะนะ แล้ว EP นี้เราต้องควรทำฟาร์มแล้วนะ มีเสียงสะท้อนนิดนึงนะ ให้ผมใส่หูฟังเลยดีกว่านะ โอเค ใส่หูฟังแล้วนะ เสียบปุ๊บปวดตูดปั๊บนะ โอเค เราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยนะ นี่มันเท่าไหร่ 1 2 3 4 นี่หว่า 1 2 3 4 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 โอเค แค่นั้นแหละ โอเค แล้วก็วึบ โอเค แล้วก็ ประมาณนี้เนาะ สวยงามอลามตาแล้ว ประมาณนี้นะฮะ เราต้องได้ขึ้นไปสร้างข้างบนอีกนะฮะ จงจดจำไว้นะ ว่าการสร้างบ้านมันลำบากนะฮะ เราต้องไปเอาทรายอีกนะฮะ ข้ากินเนื้อของเจ้าจะเห็นไหม สอง นี่ 3 4 5 6 โอเค จัดไป แล้วก็แปม แปม แค่นี้นะ เราจะไม่ใช้เปลือง ฟุดสุดจ้า เดี๋ยว ทำไมมันมีคลิกรูปบวกเลยล่ะ เหมือนแบบ อะไรเหรอ ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ หนึ่งอันพอนะฮะ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปทำข้างบนกันนะ หวังว่า ไม้มันคงจะพอนะ เดี๋ยว ลืมทำอะไรบางอย่างนะ ทำให้มันเหมือนเสาหลักด้วย โอเค มานี้นะ มันคงมีจุดเดียวแล้วมั้งนะ ฮะ จุดเดียว ใช่เลย นี่โอเค เดี๋ยวเราต้องทำ ชุบนะ ใส่คงต้องฟาร์มต้นไม้ยาวๆนะอาจจะต้องเร่งความเร็วคลิปก่อนนะเดี๋ยวยังไม่ฟาร์มเถอะยังไม่ฟาร์มยังไม่ได้ฟาร์มนะ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆ ชึบแล้วก็ นี่นะ นี้ อ้าว เราทำเป็นนี้เนาะ ไม่ไงบอกไม่ไง เดี๋ยว มันดูสูงไปแบบวะ บ้านนี้ก็ได้นะ ไปฟาร์มต้นไม้ยาวๆฮะไปเลยเร่งความเร็วคลิป โอเค นะก็ ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปนอนนะเดี๋ยว เราก็จะมาสร้างบ้านด้านล่างนี้นะฮะ โอ้ my god มันต้องเป็นบ้านที่สวยแน่นอนนะฮะรับรองนอนเลยแล้วกัน Let me down, wrong sure. Let me down because I'm happy alone with Feel ประมาณนี้นะ น้องกันไม่เยอะนะ ไม่เยอะ ขนาดไม่เยอะเนี่ย เดี๋ยวไปสร้างด้านนอกก่อนนะ สร้างตรงนี้ก่อน ความ ตรงนี้ก็ ความนะ ไปเรื่อยๆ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  Let me down วางชื่อ Let me down โอเค สวยแล้ว สวยแล้วนี่ ดูไว้ให้เป็นขวัญตา ไอ้เหี้ยหมด มันหมดไปแล้ว มาเรื่อยเนาะ โอเค ไม่ต้องการเยอะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม มา สวยอยู่ แล้วก็ด้านบนอีกนะ ด้านบนอีก ด้านบนอีก <coughs> โอ้ย ตรงนี้เราจะถึงไหมนี่จุ๊บโอเค โอเค โอเค ได้อยู่ถึงอยู่ถึง เราจะทำอย่างนี้ไหมอย่างนี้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 ทำ นี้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 โอ้ นี้นี้นี้นี่ทางสวยนะ เป็นบ้านไม้ที่สวยมากเลยนะฮะ ผมคิดว่า เก็บรูปไว้หน่อย เอาหาตรงมุมสวยๆไว้ โอเค ต่อไปฮะ ตรงนี้แล้วผมกะจะทำเป็นระเบียงออกมานะ จะดีไหมเนี่ย ถ้าทำเป็นระเบียงออกมา เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยทำ เราทำ ฟู้ดเทรด 1 2 3 4 โอเค อีก2แล้วก็ นี่ เหมือนกับบอทสร้าง บอทมันสร้างสวยประมาณนี้แหละนะ ผมไปเล่นมอดมาไง ผมก็เลยจำได้นะ Let me down วังชู Let me down ก็ฟังแค่ไปสว่างกิบกิบปิวเสร็จแล้วนะบ้านของเรา พี่หน้านะฮะอาจจะ ลงดันนะหา ดากอนนะฮะ Ender Dragon เลยนะฮะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อดีนะ เราปักไฟไปแล้วนี่ เรานี่ไปแล้วเราจะ อ๋อฮะทำอะไรดีอะ ปักกระจก ใช่ ติดกระจก แล้วก็ นี่โอเค พออยู่มั้งน่ะ จั่วขึ้นไป โอเค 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 โอ้ ลมโคตรเย็นนะ แล้วก็แทน นี่ จัดไปว่าโอนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเหลือ4นาทีนะ เราก็อาจจะไป หาอะไรทำนิดหนึ่งนะ หาไฟมาปักรอบๆเลยนะ หาไฟปักรอบบ้านนะ รอบบ้าน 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 โอเค normal นี่หว่า ก็ไม่ได้ อะไรนี่หว่า ยังเป็น normal นะ แต่ทำไมไม่มีมอนเกิดเลยล่ะ เราจะไปทำชุดเหล็กกันนะ เดี๋ยวพี่น่าอาจจะไปหาดันลงนะ ดันนี้มันตันแล้วไง เราก็อาจจะไปหาดันอื่นลงนะ ชึบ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  ชึบ โอเค เก็บเอาไว้นะ เก็บเอาไว้ในเลนชาร์ก ที่ปิดตายด้วยขี้ม้า นกเล่มร้องวะ ไปฮะ นอนกันเถอะ แล้วยังคิดจะซอมบี้นี่วะ Skeleton Kill me I จะ kill me กูจะ kill มึง กูจะ kill มึง โอ้เจ็บเหลือเกิน โอ้ my god โอ้ เรามาดู achievement กันดีกว่านะ ว่า achievement น่ะมันให้ทำอะไรนะ achievement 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 ทำดาบไปแล้ว ทำกระดูกแล้ว ต่อไปทำธนู แล้วก็ยิง อะไรก็ได้ 50 บล็อกนะ นี่ หาหนังนะ นี่ทำฟาร์มนะ นี่ทำ notch apple นะ นี่ทำเตาเผา โอเค ลองทำเตาเผา 1 เตานะฮะ เตาเผา โอ้ หินไม่พอ ไม่ได้นี่วะ มันบอกให้ทำอะไรวะ For in for block บอกให้ทำอะไรวะ งงอยู่ช่างแม่ง เดี๋ยวก็ผ่านเองนะ <laughs> พูดนี้เดี๋ยวก็ผ่านเองเลยนะ เดี๋ยวผ่านเอง เดี๋ยวก็ผ่านเองนะ นะฮะ ระหว่างนี้เราไปหาต้นไม้ปลูกกันเถอะ เดี๋ยวนอนก่อน โอเค ไปหาต้นไม้ปลูกกันนะฮะ ง่วง ยังง่วงเลย ง่วงแหละ เดี๋ยว render เดี๋ยวผมจะไป render EP 1นะฮะ ก็นั่นแหละ จ้า จ้า โอเค ปุโซดา ปุโซดา ไล่ฆ่าไปเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำเป็นทางเดินดีกว่านะ เมื่อ ไม้เหลือใช่ไหม เราก็จะจัด วางเหมือน EP ที่ 1ใช่ เหมือน EP ที่ 1 เลยนะฮะ ทำให้มันเหมือนที่สุด ตอนนี้ก็ มันเหมือนแบบผมมาเกิดที่เดิมนะ เกิดที่ผมเล่นเอาไว้ เอาไปอะ เหมือนที่ผมเล่นไว้อะเนี่ยตัวเนี้ยเหมือนเป๊ะๆเลยอะ มันโคตรเหมือนอะ ช่างมันฮะ ก็ ตัดไม้อะ โอเคนี่ก็ไม่รอดนะฮะ หาไม้ต้นยาวๆประมาณนี้นะตัด ไปนะ ตกแต่งบ้านมันอยู่ในช่วงตกแต่งบ้านนะฮะ เวลาเลยไปสักนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งหรอกมั้ง เลยมานิดเดียวเอง เลย20แล้วมั้งเนี่ยยังไม่เลยนะช่างมันนะ แค่นี้ก็พอแล้วนะ18ก็พอแล้วนะฮะ เราจะทำตรง นี้เลยนะ ชึบมาชึบมา นี่ก็ตัดออกแล้วประมาณ1 2 2ประมาณนี้นะแล้วก็ ชึบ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  ชึบมา เดี๋ยวทำนี้เสร็จแล้วก็ไปแล้วนะฮะ ตัดสิครับรออะไรล่ะ พออยู่พออยู่ ทันด้วยทัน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 ต้องทัน1 2 3 4โอเค พอดีเป๊ะเลยเป๊ะเลย โอเคนะเดี๋ยว ผมก็อาจจะไปตัดไม้หรือไม่ผมอาจจะไม่ตัดแหละผมอาจจะอันนี้ ตกแต่งนิดหน่อยอะ ตกแต่ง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 เข้าไปตกแต่ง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  เดี๋ยวนี้ค่อยมาตกแต่งอีกทีนึง โอเค ทำตรงนี้แหละเป็นคล้ายๆห้องนะฮะ ตรงนี้ห้องเราอยู่ตรงนี้นะเป็นห้องเก็บของนะโอเค ประมาณนี้แหละเนาะก็ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ลืมกดไลค์แล้วกดเดี๋ยว มันขาดเหลืออะไรบางอย่าง 1 2อุปาจาเฮ มันสุดยอดนะ นะฮะ ขุดไปขุดไป ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบนะชึบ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 นี่ เป็นไงล่ะ สุดยอดนะฮะก็โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ลืมกดไลค์แล้วก็ซับกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับโอเคโลโก้ไงไหมโลโก้ใหม่เป็นไงฮะสวยไหมฮะไปละ